เรียกได้ว่างดงามจับตาและเปี่ยมด้วยรอยยิ้มแห่งบุญจริงๆ สำหรับคู่รักซุปตาร์ ศรีริต้า เจนเซ่น และสามีสุดหล่อ กรณ์ ณรงค์เดช ที่ล่าสุดควงแขนกันไปร่วมในพระราชพิธีพระกฐินหลวง พร้อมทั้งแต่งกายด้วยชุดไทยสุดงดงาม ออร่าความสง่าเปล่งประกาย จนโซเชียลต้องพร้อมใจกันกดไลค์ โดยในครั้งนี้ศรีริต้าปรากฏกายด้วยชุดไทยพระราชนิยม สีเหลืองทองอร่าม สวยสง่าอ่อนช้อยทุกอิริยาบถ ขับให้ใบหน้าและบุคลิกดูอ่อนโยนแต่ทรงพลัง สมกับฉายา เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ส่วนกรณ์ ณรงค์เดชก็มาด้วยชุดสูทเรียบหรู เสริมลุคสุภาพบุรุษสุดอบอุ่น เรียกได้ว่าทั้งคู่เหมาะสมดั่งกิ่งทองใบหยกอย่างแท้จริง โพสต์ของริต้าในอินสตาแกรมระบุข้อความสั้นๆว่า พระราชพิธีพระกฐินหลวง แต่กลับทำให้แฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์ร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างคับคั่ง พร้อมทั้งชื่นชมในความงามและความเหมาะสมของทั้งคู่ ที่ไม่ว่าจะปรากฏตัวในโอกาสไหน ก็ดูงดงามทั้งกายและใจ งานนี้เรียกว่าไม่ใช่แค่ภาพที่สวยงาม แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงจิตใจที่งดงามของครอบครัวคนบันเทิงคู่นี้ ที่ทั้งเปี่ยมศรัทธาและมีความสุขเรียบง่ายในทุกวาระบุญ